เปิดตัวแล้ว ZTE Axon สี่สิบ Ultra สมาร์ทโฟนเรือธงกล้องใต้จอ กล้องหลัง สาม ตัว หกสิบสี่ ล้านพิกเซลทุกเลนส์ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง จอ AMOLED หกจุดแปด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ ล่าสุดทาง ZTE ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Axon สี่สิบ Ultra ที่เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงตัวท็อปของทาง ZTE ทายาทกล้องใต้หน้าจอ ที่มาพร้อมกับสเปคแบบระดับ high-end กันเลยทีเดียวครับ โดย ZTE Axon สี่สิบ Ultra มาพร้อมกับกล้องเซลฟี่ใต้หน้าจอ Under Display Camera ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ด้วยเทคโนโลยีการผลิตแบบพิเศษ ให้แสงส่องผ่านเข้ามาได้ง่าย ใช้ชิป ยู ดี ซี Pro Screen Display โดยมีความละเอียดของพิกเซลบริเวณเหนือกล้องหน้าอยู่ที่ สี่ร้อย พิกเซล per inch ส่วนหน้าจอของ Axon สี่สิบ Ultra ลงขอบโค้งทั้งสองด้าน เป็นแบบ AMOLED Flexible Full Screen ขนาด หกจุดแปด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก พิกเซล รองรับค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และ Touch Sampling Rate ระดับ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ มีค่าความสว่างสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย nit และการแสดงผลสีแบบ สิบ บิต หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen หนึ่ง มีระบบระบายความร้อนในตัวแบบ Vapor Chamber ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ขนาดสูงสุด สิบหก กิก พร้อมรองมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ขนาดสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย MyOS ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีความละเอียดเข้ากันที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลทุกเลนส์เลยครับ ที่มีทั้งกล้องเลนส์ไวรองรับ โอ ไอ เอส พร้อมกล้อง Ultra Wide เซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดแปดเจ็ด เหมือนกันครับ รองรับโหมดมาโคร โฟกัสวัตถุได้ใกล้สุด สี่ เซนติเมตร และกล้อง Periscope Telephoto รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส โดยมีทางยาวโฟกัส เก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร รวมถึงเซ็นเซอร์ ที ดี ที โอ เอฟ ที่อยู่ถัดไปด้านขวาครับ ช่วยเรื่องการวัดแสงระยะชัตเตอร์ รองรับระบบเสียงรอบทิศทาง ดี ที เอส X Ultra พร้อมลำโพงเสียงสเตอริโอ และมอเตอร์ X Axis Linear พร้อมระบบ Haptic Feedback ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ สมาร์ทโฟนรุ่น ZTE Axon สี่สิบ Ultra เตรียมให้พรีออเดอร์วันที่ แปด มิถุนายนนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ